พี่น้องเอ๋ยไผว่าภูเวียงแห้งแล้งลองจูงแขนเพิ่นมาเบิงมีสาวงามยืนเฮ็ดเจิ้นเทินมันสิแล้งได้จังไดพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า
ผู้นั้นละบ่ถือ
โอ้ยเนาะ
แม่นบ่
มันกับว่าแรงล่ะฝนตกมืดมือมื้อนี้
เอาติ เอาพี่น้องมื้อนี้มาฟังเสียงพิณของไอ้อ้วนควายดอนนะพี่น้องเอ้ยว่าสิม่วนส่ำใดเอาคือเป็นเปงแหลงเปงแหลงบ่นะ
ต้องแรงต้องแรงอยู่บัด
เอ้ยเนาะ
อัน
ฮะ
ไปถามเราเนี่ยพินหน่วยนี่เราเฮ็ดมาแต่ไสนี่
เจ้าเฮ็ดมาได้ใส่อ้าย
เราเอามาแต่ไสพร้อม
เอาติเจ้าก็มาถามเราตัว
เอาข่อยค่าจับอยู่
ที่ที่ตรงนี้บ่ครับ
แม่น
เฮ็ดขึ้นเองครับ
ป๊าด
สศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
เอาของเจ้าเลยเตี่ย
แมนตัดต้นบกมีอยู่เฮียนใหญ่ฮอน ต้นบกมีต้นนี้ฟ้าผ่าตาย
เตี่ยเจ้าได้ขอแล้วบ่เนี่ย
ถอดวะ
เอาเตี่ย
ว่าบอกว่าที่หายอยู่
เอาเตี่ย
ถ้าว่าตัดน้องในเท้าแม่เสียวใบมันฝิงหนาว
โอ
เราพินห้น่วยนี่เจ้ามาแต่ไสนี่
ฮะ
เจ้ามาแต่ไสพินหน่วยนี่
ใส่
พินนั่นเนี่ยเจ้ามาแต่ไส
เอามาที่นี่ละบ้านหัวหน้า บ้านหัวหน้า
เจ้าบ่ได้มาแต่เหียนมันบ่
อืมใจเย็น
เอา อิหยังอุ้ย
ข่อยก็เมื่อยแล้วนี่ล่ะ
อืมเอา
มันดีตัว
เออ
บ่อาจารย์ดีเป็นยังไงดีดีให้ฟังแน่ ว่าดีไหม ครูบาอาจารย์ดีให้ฟังแน่ดัง
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาสิได้ฟังครูบาอาจารย์เพิ่นดีดพิณ
เก่งเขาอีกมันสายมันมันดีด
ปล่อยปล่อยตั้งแต่เออปล่อยออกมันมันหัก
สู่ฟัง จ้ะ เราซื้ออาจารย์หยังอุ้ย
มัน
หันกัน
ฮะ
เราซื้ออาจารย์หยัง
อาจารย์ดินสอว้าย
ว้าย
อีกแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยเบียนปล่อยปล่อย
อยู่ภาคต่อ
เอากับกับไม่ดู
อย่าไปใส่ในกระโปรงอีกตัว
อุ้ย
บ่ได้มาจากไหน
เราซื้ออาจารย์สรศาสตร์จะมาจาก สารคาม
โอ
จ้ะ
้
อันขอร้องเราให้แบบว่าให้เรามาซอยเบิ่งแง้งนี่แหละจ้ะกัน
จ้ะ เราเชี่ยวเราเชี่ยวชั้นอีหยังเนี่ย
แมนโอ้ยหลายอย่างต้องไปถามเราเองดีกว่าจ้ะ
เตี่ย เตี่ยเอาอุ้ยไปสอนแล้ว
อันอุ้ยบ่ว่างตอนนี้ให้พี่เล็มไปสอนเราได้จ้ะ
เอาเตี่ย บ่เป็นหยัง
ให้เราเรียนก่อนก็ได้
เราดีดพิณก่อน
อ่า
ระหว่างนี้เขาก็
ไปทางตาเบิ่ง
เราก็ไปอ้วนไว้ดอนแน่
ฟังเพลงเราฟังฟังเราดีดพิณไปก่อนเนาะ ก็ถามไอ้อ้วนก็ได้จ้ะว่าการการเฮ็ดกลองเนี่ยเขาสิมีไม้อีหยังแหน่มาเฮ็ดได้
อืม เดี๋ยวอันนี้ฟังแล้วก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าโธ่ สิ่งแม่มันคอยคือคนดีดพินโอ้
แล้วนี่ ไปยืนใกล้ๆเราเนี่ย ให้เสียงเขาเนี่ย
เดี๋ยว นั่งข้างได้บ่เนี่ย
มันจะบันสั่งท่อน้อยบุญละไรนี่ ไรนี่มันจะบันสั่งท่อน้อยเลย
วันนี้เราเราจะอยู่ข้างในใช่ไหมลูก
หางมันหนา มันคมบ่ลง
อืม
มันเลยเป็นจั่งซั้นมันสิเป็นคือหน่วยนี่
ฮะ อืม
โอ๊ะมันสิเป็นคือหน่วยนี่
อืม
มันมันจะเป็นขางหนึ่งบางขางหนึ่งหนาเด้หนังแผ่น
นั่งหลังไปหาของ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่เดี๋ยวแม่ดึงดึงกดกดซอยมันจะได้แบบ balance กันหน่อย
เอาคือขาด
เอาเรียนสองสายเลยอาจารย์
เตะเขาปากโอ้ยไม่ติดข้าวเอออันนี้มันเป็นอย่างว่าเจียงล่มเจียงล่ม
พินสีสายแต่
คือบ่ติดที่
มักง่ายขี่กระทั่งต้น
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด
เอา
ติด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 โอ้ยมันคือทรยศกูแต่ว่า
โอ้ยดีดตอบรถเอาเนาะกำลังฟังกันมวน
โอ้กูก็เป็นคนผลิตมึงขึ้นอย่างดีมึงจะทรยศพอไม่รู้
โอ้ยห่างๆจังสิเขาไม่ให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็จะไล่ปันทันท้อ
โอ้ยเนาะ
คนที่ชูซ้ำเตี้ยก็จะเฝ้าขี้เหี้ยไก่
เหลืออะไรเราครับ
ฮะ
โอ้คือดังดีแถววะ
เสียกเสียกยังไร
เพิ่นปรับปรุงให้ตัว
มันมันลูกน้อยไงตา
โอ้ดีพวกเป็นยังไง
ในตอนนั้นล่ะเขาให้หมูฟ้อนย่ำ
โอ้ยอย่ามาว่ามันบ่แม่น
มันหน่วยน้อย
คืออย่างนี้
มันต้องเบิ่งขนาดน้ำอ่ะ
มันบ่ได้ด่าไปเนาะ
กูดีบอกอ่ะ
เอา
หยิบออกแล้วบ่เปิด
เอาใส่มือ
เปิดขวดเปิดไปยังทั้งบ่ใส่
อืม
ไปใส่
พอทาสิกาบาน
ไปใส่
อ๋อเรียนบ่เนี่ยเรียนบ่เนี่ยเรียนบ่เนี่ย
อุ้ยคำแล้วแต่อ้ายมาชาร์จไฟกับหาโมงแล้ว
หน้าบ่หลังนี่ตัวนี้เนาะ
โอ้โอ้มัน
ได้ฝากกระบาลนะครับผมจะไปแกงเงี้ยเครื่องบิน
ฮะ
ผมจะเอาเครื่องบิน
มันก็มันก็ดีดีแต่อาจารย์
นี่เจอผู้
ก็ดีดี
แล้วถ้าใส่ไม้อื่นน่ะเสียงมันจะมวนบ่
ใส่ไม้อื่นเป็นจังไดพินพินเขาใส่ไม้อื่นได้บ่
มันอากาศ
ผมถามว่าอยู่นี่ไม่หาดผมสิใส่ไม้หาดมันมีไม้หาด
เจ้
ก็ไม่อันนี้ก็ไม่ทึกไม่ทึกก็จะไปอันแห่อัน
อีหยังคือไม้อีถึก
ไม่บักรำ
ฮะ
ไม่บักรำ
เอาติมันเป็นหยังก็เป็นอีถึก
มันทึกเนาะ
เอาติ
แต่ว่า
สิบ่เรียกจับปากแถวนี้
เอาไปตีเอาไปแห่กันหลอนอยู่
เออ
พูดละมูซีเอาไปตีกันขาดเครื่องอันนั้นน่ะเรื่องว่าได้เอามาออกคนร้ายกัน
เออ
ขาดเครื่องก่อน
อันนั้นน่ะคืออีหยัง
เออ
พีนนี่ละหกเหลี่ยมหน่วยนั่น
เออ
ขวดน่ะย่อยแต่เพิ่นแต่พื้น
ใส่หลายโพด
โอ้ยมันก็ออกหลาย
นี่ละคนมันมีความพอดีอ่ะ
บีบค่อยๆก็ออกหลายไม่เป็นค่อยออกหลายแต่ที่ไหนเนี่ยโว้ยมาสั่งเดียกแข็งแต่บุญ
มามารอบนี้คือท่าอยู่ก็ก็
โอ้ยให้ยาเขาตีเดี๋ยวก็ฮะรถขาเรื่องค้อยตัวไปขาห้าเนี้ยเป็นแรกกระดาษ
เออเบน
เอาอยู่ไปบัด
แม่ว่าพอดีมันเหลือเขาก็เอาไปทะเฮ็ดเป็นสาย
อยู่ไป
สายสะพายมันน่ะ
อะไร
เนี่ยสายซุ้มเนี่ย
ก็ขายหนาขายหนวด
ไม่ตามันก็ต้องผูกใส่กับพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ
มันบ่
เออ มันยาวก็ไม่เป็นไร มันก็ตัดกับไว้ถ้าเพื่อซุ้มนี่ไง
ไม่ก็ว่ามันมัน
ได้อยู่ดิ
ว่ามันมันผมบ่เห็นหุ่งที่ว่ามันมันสิบ่ออกหลายปานนี้
แล้วเขานิยมใส่ไม้อันใดเฮ็ดมากที่สุดอ่ะ
ไม่ไม่ขนุนไม่ดู
อืม
ไม่ขนุนไม่ดูไม่ยุง
อืม
ไม่บักหาดไม่อีทึก
อืม
ไม่สามขา
อืม อาจารย์แล้วก็หัวขวัญเจ้าไอ้อ้วน
แล้วก็ไม่ ไม่ที่หาได้ก็ได้ครับ ไม่อัดก็ได้
เตี๋ย
นี่สมัยไม่ไม่อัดแต่คือมัน
อืม
ถามว่าไม่อย่างนี้ก็สุดไล่ไปแปดไม่ เอ้ามันก็เฮ็ดได้คู่ไม่อาจารย์ได้
โอ้ยกันเขาถามว่าไม้อะไรทำได้บ้างจังว่าไปแม่แปดเก้าไว้แม่อันนี้ไม่หยังนิยมที่สุดแม่แล้วเว่า
นิยมสิ
แล้วเว่าก็จะยินบอกหู
ไม่ขนุนนี่ละไม่ขนุนนี่ละไม่ขนุนนี่ละ ไม่ขนุนนี่ละ จะเฝ้ามีเป็น
อาจจะเป็นเพราะว่ามันหาง่ายเนาะมันมันอยู่น้ำบ้านเฮียนเฮา
เออ อืม
แล้วก็
ไม่ขนุนนี่ละ
อืม
โอ้ยบนมาไทยถึง
เสียงเสียงก็ดี
ไปตัดออกเอาด้วยครับเด้อ
บ่ตัด
บ่ตัด
บ่มีการตัด
เดี๋ยวอันอันนี้มันหยังเนี่ยเคยนี่หยังเนี่ยอันขาวๆเนี่ยขาวๆนี่ไหมว่านี่มือเจ้านี่แม่นหยังเนี่ย
ไม่ดีครับ
เดี๋ยวมันมันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาจากหยังเนี่ย
ไม่ เฮ็ดมาจากพลาสติก ขวด
มันคือขวดแก้วโคกเถอะ
ขวดโคกขวดโคก ขวดโคก
ไม่ดีด
ทำไมเนี่ย
ไม่ มาจากจากขวดโคก
เออเตี๋ยไม่เฮ็ดอย่างอื่นได้บ่
แม่น ฮะ
แม่ว่าจาก
เฮ็ดอย่างอื่นได้บ่
ได้
หน้ามันสิเต่งตึง
เตี๋ย
กับพอ
มันเต่งตึง
เฮ็ดจังได้
แป้งเอ้ย
บ่ได้เบ็ดมันนี่มันเหี่ยวหมดละ
เออ
บัตรตะกี้บัตรเติมเงินผมใช้บัตรเติมเงินตะกี้
เฮาไหลแม่นบ่บัดนี้
เขาคุ้ยของแท้ๆมันต้องเขาคุ้ย
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยสิแทรกระหว่างกลางสองหนุ่มนี่เด้อ
เออเอาก็เสียงดังดี
อุ้ยสิถามก่อนว่าไม้อีหยังที่เขานิยมเฮ็ดกลองเหงา
ถามไผเดียว
ถามอาจารย์สอนนี่เหรอค่ะ
ไม่ไม่นิยมที่สุดในการเฮ็ดกลองยาวนะครับ ในในอดีตเพิ่นนิยมไม้ดูแต่ว่าปัจจุบันนี้นิยมไม้บักมี่หรือไม้ขนุน เป็นผลไม้ที่กินได้ มีเกือบทุกบ้านนะครับ ซึ่งเป็นอย่างจะนิยมไม้ขนุนเพราะว่าไม้ขนุนเป็นไม้ที่ดังมวน ดังดีที่สุด ที่คนนิยม แล้วก็ยอมรับเป็นส่วนมากคือไม้ขนุนหรือว่าไม้บักมี่บ้านเฮา
ร้องจากไม้บักมี่ได้จ้าบัดนี้
คันสิตอบว่าร่องจากไม้มีหรือบ่ร่องตอบบ่ได้เพราะว่าแล้วแต่คนนิยมแล้วแต่คนมัก
แล้ววันนี้กลองยาวเนี่ยเพิ่นเอาไม้ซ้ำสามาเฮ็ดบ่ หรือสิเอาไปเฮ็ดแต่เป็นลำมะนะ
ปกติแล้วกลองยาวนี่เฮ็ดได้ทุกไม้ นะครับทำได้ทุกไม้แต่ว่า มันจะอยู่กับว่าผู้ใดมักไม้หยัง
อืม
ไม้นี่
แล้วก็ความมัก
ครับ
เขาเอิ้นเขาเอิ้นต้น
นิยมทั้งไม้เนื้อแข็งแล้วก็ไม้เนื้ออ่อน
อุ้ยลืมซื้อมันแหมที่เขาเอาใบมันมากิน
หืม
เมี่ยงไหม
อิหยังอะอ้วน
อิหยัง
ต้นหยังใช่ไหม
ใบมะกินเมียง
เออต้นหยังวะ
บ่เรียกกันเหรอ
โดนโดกเตะ
โมเมน
ผักกระโดนเตะ
เออต้นกระโดนมาเฮ็ดได้บ่
ได้
อืม
ไม้กระโดนป่าหรือไม้กระโดนทุ่ง
อืม
กระต้นกระโดนบ้านก็ได้ครับมันต้นใหญ่
อืม
นะครับ
บาย บ่ได้บายช่อง ESan review บายผู้บ่าวทางคุณ
ซึ่งซึ่งแต่ละไม้ก็สิเสียงไปคนละแบบ
โอ้
ภาษาดนตรีคือเอิ้นว่ากับท่อนความเหมาะสมของเสียง เสียงไม้บักมี่สิมีเสียงนวลเสียงใสเสียงม่วน ไม้ดูสิเสียงแข็งเสียงหอง
อืม
เสียงดังแห้งดังไกลไม้ดู
ไม้
มีมี
ไม้บักมี่มันดังเสียงหยังเกาะ ดังจั่งใด
ไม้บักมี่ดังเสียงนวลเสียงใสเสียงม่วน
มันนิ่มมันนิ่ม
อ๋อ นวลใส
นวลหู
นวลใสม่วน
เรา
ซึ่งไม้บักมี่เป็นไม้มียาง
อืม
เราไม่ดูได้จ้ะวันนี้
มันไม้ดูก็เป็นไม้มียางคือกัน
อืม
ก็ถามว่าไม้ดูมันก็มียางคือกันนั่นแหละค่ะแต่ว่า
เออแต่ว่ามันแตกต่างกันจังไดแม่นบ่
เออ แมน
เออแตกต่างกันก็คือไม้ดูเป็นไม้เนื้อแข็งมันก็เลยดังเสียงเป็นแข็งๆคือคือเนื้อไม้มันจะดังตามลักษณะของเนื้อไม้
อืม อืม
ถ้าไม้ขนุนมันจะเป็นไม้เนื้ออ่อนมันก็จะนิ่มนวลมันก็จะนวลมวล
อืม
เสียงมวลนวลหูภาษาอีสานเขาว่า ส่วนไม้ดูสิเป็นเสียงแข็งเสียงแหลม เสียงดังไกล ดังแห้ง ดังสะท้านในหัวใจ
อืม ไม้ยางเฮ็ดได้บ่
ไม้ย่างก็เฮ็ดได้ครับ
อืม
แต่ว่าบ่นิยม
อืม มันต้นใหญ่ดีหวาเนาะ มันตาแบก
แล้วก็ตัดยาก
<chuckles>
เดินทางลำบากในการเอาไม้
อืม อืม ไม้หยังอีกอุ้ย
ไม้อีหยังที่เพิ่นบอกมาเฮ็ดกลองเหมือนกัน
ไม่รู้ ไม่งิ้ว
ไม่รู้ <chuckles>
ไม้งิ้วผาก็เฮ็ดได้
โอ
อืม
ไม้บางงิ้วบ้านก็เฮ็ดได้กองเหย้า
้
อืม
แต่ว่าห้ามที่สุดคือไม้ส้มกบ
ไม่สมคบมันเป็นแบบใดวะ
เพราะว่าในสมัยก่อนไม้ส้มกบเอามาเฮ็ดโลงศพ
ว้าย
อ๋อ
มันเป็นไม้ที่บ่มงคล
เพิ่นเพิ่นถือ
อืม อืม
ถือเป็นบางหม่องครับ
บ้านอยู่ไสหมี ฮะ อยู่ไสอะ
แต่ว่าไม้ไม้ที่มันบ่เป็นมงคลสำหรับชาวอีสานเพิ่นสิบ่นิยม
ติ มันอยู่หม้องใด
ไม้ขนุนมันก็เป็นอุดหนุนอ่าหนุนหน้าหนุนหลังหนุนการงาน
โลติ
หนุนชื่อหนุนเสียง
อืม
แล้วไม้ไอ้บักงิ้วผาเนี่ยถ้าเราเอามาเฮ็ดมันสิทน ทนแดดทนลมทนน้ำทนฝนบ่
แล้วแต่ผู้รักษาครับ
ซ้ำหยังกัน
ไม้บางงิ้วผาที่จะเอามาเฮ็ดกองได้ก็คือต้อง
คือบ่แม่น
แปดสิบเก้าสิบปีขึ้นไป
ปาด บักไม้บักงิ้วผา
จังจะมาเฮ็ดได้
บักงิ้วผาที่เขาไปปีนดีๆนั่นติฮึ แม่นบ่ไอ้อ้วน เจ้าเคยปีนบ่
มันจังแกน
บ่ครับ
ติ
อ๋อ อืม มีหยังสิสอยบ่คะอุ้ย
ไม้บักงิ้วผาที่เขาเอาดอกไปเฮ็ดทำน้ำเงี้ยวนั่นเหรอ
แม่นนั่นล่ะ
นั่นล่ะ
ครับดอกแดงๆ
อ๋ออืม
ดอกงามๆนั่น
น้ำยาน้ำเงี้ยว
อืม อืม
แต่ว่าซุมื้อนี้บ่มีน้ำแล้วล่ะ
ซึ่งไม้ไม้งิ้วมันมันสิมีงิ้วบ้านเนาะงิ้วบ้านงิ้วผา
อืม
งิ้วผามันสิมันสิมีมันสิแก่นกว่างิ้วบ้านเด้
งิ้วบ้านก็เอาไว้ทำหมากกันมาเฮ็ด
บ่สิเอามาเฮ็ดแป้นเบิ่งโลดแป้นเตียงนี่ไม้งิ้วผานี่บ่มีติ่งเด้อ
อืม
ถูกแดดถูกฝนก็บ่ติ่ง
อืม
มันไม้งิ้วผานี่
โอ้ สมเลาเป็นอาจารย์อีหลีเว้ย เลารู้ลึกรู้ถึงรู้
จานตัว
อืม
แล้วลักษณะของกลองยาวนี่มันจะมีเขาเขาสับสนกันกันหลายบ่ว่าจะเป็นกลุ่มนักวิชาการ หรือว่ากลุ่มปราชญ์ชาวบ้านเขาจะมักตั้งคำถามว่าทำไมถึงเรียกว่ากลองยาว เออบางคนเขาก็สิลายไปวิวัฒนาการของกลองมาจังได เพิ่นก็สิเว้าไปผู้มีความรู้ว่าว่าสิเป็นนักวิชาการก็ดีปราชญ์ กลองยาวก็ดี แต่ว่าสำหรับผมขอตอบว่ากลองยาวนี่มันมีลักษณะยาวมันไม่สั้นเขาก็เลยเรียกตามลักษณะว่ากลองยาวแค่นั้น
อันนี้คือจบข่าวมาค่ะนี่
ก็สิแม่นตัว
อันนี้สั่นหรือยาวเนี่ยฮะนั่งอยู่เนี่ย
ฮะ
นั่งอยู่สั่นหรือยาว
เหงา
มีอย่างสิถามเราอยู่บ่ค่ะ
บ่มี
อันพี่น้องคันของใจยังกับเมมอันนี้ยังก็
เมี่ยนเมี่ยนเมี่ยน
คอมเมนต์
เมี่ยนไม่เนี่ย
แต่ว่าคือนักเลงว่าเอาสงสัยก็ได้
สงสัยเออของใจสงสัยยังกับเจ้า
หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้อธิบายเพิ่มเติม หรือว่าผู้บรรยายขาดตกบกพร่องก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้นะครับ
หมอลำเลย
ส่วนใดที่พี่น้อง ได้ความรู้ได้ประโยชน์ก็ซอยแชร์ได้เด้อครับเด้อ
เอาแชร์ไปแล้วก็ดี
เพื่อศิลปะวัฒนธรรมอีสานของเฮาคง
แนวดีแล้วก็มีอยู่
นี่ยังอีกบาท
โอ้
ดีดพินตัวบัดนี้
มาคือมวนแท้
ฟ้อนจะที่ไหน
ฟ้อนบ่ได้ บ่ทันเมา
โอ้เรามีปิกอยู่เอาขึ้นไปปิกเจ้า
เออปีกสนามข่อยตัวเนี่ยเดี๋ยวเราก็หาไม่
สายบ่ทันอยู่มันใหม่ ฮอดใส่แล้วก็ว่า
หึ
หอดทั้งผัด
มันก็ปิ้งเหมือนฮอดใส่แล้วก็ว่า
ฮอดโอ้ยอย่าเฮ็ดดุหลายออกไป
เราเตือน
เอาอีกสองหน่วยเอา เดี๋ยวกันสองทุ่มที่เรา
ไล่ไล่ไล่หนังไล่หนัง ไล่หนัง มันหนัง
ก่อนไหมพี่แหลม เมื่อนั้นเห็นพี่แหลมก่อนงามงาม
แล้วก็ได้ใส่กระโปรงมา
โอ้แล้วก็ได้ใส่กระโปรงถอดส่งตัวนี้ออกเป็นอย่างนี้
เป็นจังหวะ ที่กองยาวตีใช่แล้วผู้ตีก็มีความสุขผู้ดีดก็มีความสุข บ่บังบังคับไปเรื่อยๆตามอารมณ์
จังหวะเนี่ยว่าเตี้ย
จังหวะเนี่ย
มาก็ได้ยินแล้ว
บ่มัน เออ นี่มันต้องลงนี่
ใจเพียงอันใจนางนั่นเตี้ย
ใจนางนี่ล่ะ
เอาลองดูใส่ดู
ต้องมาดอก
ใจนางมันดังทางรถนั่นเตี้ย
จังหวะเรา ของวัดมวน
อืม
ก็บอกว่ากันกินขนม เอาไปทั้งวัดน่ะหมอนปากว่างเอาไปทั้งที่ เราบ่ว่าง
พู้นเดะพู้น
ก็ว่าพากันกินเนี่ย กินตัวลูก
ลูกลูกผู้อยู่ทางพู้นเดะ นั่งคือจั่ง
นี่หลานมาไหนวะ
เลานั่งคือจั่งไก่เหงานี่ล่ะ
หล่อนหนาว
<chuckles> อืม
ใจฮ้อน
อืม
ฟังแล้วมีความสุข
ควรบ่เป็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี่ยจังหวะเนี่ย
มักหลายเด้
มากหลาย
เขาก็ย้อน เขาย้อนเพื่อนแม่เนาะก็ได้
โอ้จังหวะเนี่ย โอ้นี่แน่ โอ้ยม่วนม่วน
ขอเสียงตบมือนะคะ
มันดีได้ซ้ำนี่แหมมันไปมื้ออื่นบ่ได้
นี่แหละอาจารย์มันสุดยอดเนี่ย
ม่วนบ่พี่น้อง
มันโบราณที่แท้จริง
เป็นตาจ้างบ่
เซี่ยวกระดีดไล่เดียวกัน
เป็นตาจ้างแม่นบ่คันเป็นตาจ้างอะ
เซี่ยวกระดีดคือกัน
ฝ้าวโทรมาเด้อจ้ะ
แมน
ศูนย์หกสามศูนย์สี่หกเก้าศูนย์
โอ้ยบ่เทียบเพิ่นบ่ได้ดอกเพิ่น
สามหนึ่ง
ลูกศิษย์อาจารย์ใหญ่พุ่นเนาะ
จ้ะ ขวัญใจภูเวียง
เบอร์หยัง
ไรแบบอย่างรอ
โฉมใหม่พี่น้อง โทรมาทักทายมาได้บ่ว่าอยากได้พินโปง พินไฟแต่ว่าพินนี่บ่ขายเด้ พินนี่บ่ขาย เหลี่ยมตา
ตัวอย่าง
จ้ะอันนี้มันเป็นของพ่อใหญ่อ้วนควายดอน
เออ จังหวะเยอะ
ม่วนอยู่
เอาเทื่อละซ้ำนี่
ผมมักหลาย
บ้านใดนี่
ว่าเสถียรซื่อ
หืม
อันนี้บ้านใดนี่
เฮ้ยบ่ทันได้ฟังว่าหั่น
บ้านโนนแสง
แน่
บ้านโนนแสงเจ้าของพิน
มันอันนี้มันยังค้างเขาต้องเอาแต่ตัวที่ไล่ไป
โอ้ยข่อยเสียวมีดกับการสิเทาะกับหัวโปรตีน
ตัวมันยังค้าง
ซุ้มซุ้มใกล้ๆได้เพราะว่าซุ้มมือใกล้ๆจ้ะ
โอ๊ยมีดตีนมีดตีนมีดโอ๊ยมีดโอ๊ย
บ้านไหนนี่
บ้านโนนแมวไป
บ่ทันฮอดบ้านน้องแมว
ติฮอดไส ฮอดเครื่องทางบ้านมุงเสียงติ
มันหน้าบา
บ่แม่นบ้านสังมิงติ
บ้านสังมิง บ้านสังข้อน้อยหรือ
บ้านนี้บ้านดงแค้นไง
บ้านบ้านแค้นไง
เจ้ากระไทยที่พี่น้องเขาเห็นน่ะ ผู้บ่าวผู้แพ้วซ้ำเล็กซ้ำน้อยนี่เป็นหยังหาเขามีมีผู้สอบผู้สาวเบิ่งมันนั่นล่ะแม่นจะกระไทยแบบ
อันนี้หัวหน้าวงนี่นี่หัวหน้าวงเลยค่ะ
จะกระไทยให้
หัวหน้า
ให้ผู้ชม เห็นหัวหน้าวงเห็นลูกทีมในวงในแม่หาได้มีผู้เสียผู้สาว
มันแปลมาแต่ไสเดี๋ยวนี้
ฮะ
มันแปลมาแต่ไส
อันไหน
อันเว้าบ้านอยู่นี่
อันนี้ก็น้องไซลาของ
อันเว้าบ้านนั่นบ้านนี่
จ้ะน้องไซลาพี่แลมมี่เด้อจ้ะบ๊ายบายนะคะ
เป็นผู้จังได๋
ค่ะนี่นี่ก็คือน้องไซลาพี่
คือพ่อใหญ่ท้องใสล่ะบ่คือผู้อื่นดอก
โอ้ยเนาะ
โอ้จนว่าได้ไต่ไฟ
โอ้ดังดีลักเอาเสียงเฮา
บ่ว่ากัน บ่ว่ากัน บ่ถือคอคอกินกับบ่ที่บ่ว่ากัน
เอาเมื่อบ้านเลยเนาะ สายหนึ่งมันอย่างลวงลวดต้องเดือด
มันถือบ่มันเป็นสายโทรศัพท์
อืม
ลูกเฮ็ดให้เจ้าค่อยใช้อาจารย์ผมตะกี้ผมติดเอาเองมันมันห่างโพดมันบ่ถือ
มันคว้างดีดีที่พินดวง
ฮะ
คว้างดีดี
มันหนังเสียวน้อย
อันนี้มันเป็นพิมพ์จากไหน
สาม
โอ้ยเรามื้อนี้บีบกับบ่ได้บอด
ไม่ดีหรือ
โอ้ย
มันเชียง
มันมีอันนี้มันเป็นมันบ่มันบ่ซื่อครับสายมันสายมันคดมันเลยบ่ซื่อ ทีนี้พอมันคดมันก็ไปถือ
ขนมฮานามิมันเป็นกลิ่นที่ไม่ไม่พึงประสงค์นะมันเหมือนกับปลาหมึก แต่มันแซ่บอยู่ดิ
โอ้ย
เฉพาะจีเฉพาะย้ำซื่อ
บ่หลักดอกเว้ยขึ้นไป
ๆเอา
แต่ว่ามือเอาไปละ
มันบอดล่ะ
มวนบ่พี่น้องเอาเมื่อนี้กะ ตะตะเว้นกระตกดินแล้ว สาวอุ้ยกับพี่แหลมมีแล้วก็ลูกๆน้องๆนุ่งๆทุกคนในทีมงานขวัญใจภูเวียงโฉมใหม่กับสิได้ลาไปก่อนจังไดก็
เดี๋ยวที่แต่ฟังดอก
ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
เดี๋ยวที่ดีแต่ฟังดอกไม้บ้านโน้นแมว
ถ้ามากฮักชื่นชอบจังไดกับวงขวัญใจภูเวียงโฉมใหม่เฮาก็สามารถโทรมาได้เลยจ้ะกับ นี่จะเบอร์โทรของบิ๊กจากหัวหน้าวง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สี่ หก เก้า ศูนย์ สาม หนึ่งจ้า ฝากจ้างนะพี่น้องบ่แม่นฝากกดติดตามอย่างเดียว ฮะ โอ้ยเปิดเสาจบข่าวพวัด
แบบแบบไปเฮ็ดแบบแบบไปเฮ็ด